ใครที่มีอาการแสบตา เคืองตา น้ำตาไหล ตาสู้แสงไม่ได้ แพ้ลม เป็นต้อ วุ้นในตาเสื่อม จอประสาทตาเสื่อม ฟังทางนี้เลยค่ะ
แม่มีอาการคันตา แสบตา เป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ชัด มีน้ำตาไหลน้ำตาหัวตานี่คันมาก แดงหมด ยิ่งสีขยี้ยิ่งแดง ยิ่งอักเสบ มันก็อาการมันก็ดีขึ้นมาก เพราะว่าอาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ชัดขึ้น ประทับใจมันอาการมันดีมาก มันหายไปเลย ไม่มีอาการเหมือนเดิม แต่แม่ก็จะทานต่อไปเลยจ้า
น้ำตาไหลแพ้สีผ้าเนี่ยต้อลม พอโดนลมพอไปข้างนอกโดนลมน้ำตาจะไหลตลอดเป็นมานานแล้วมา10 กว่าปีแล้ว ก็เลยตัดสินใจซื้อดีคอนแทคเนี่ยค่ะ เป็นหนักน้ำตาไหลมองอะไรไม่ค่อยเห็นอ่ะก็เลยตัดสินใจสั่งกล่องแรกก็ดีมากเลย ก็เลยทานต่อเนื่องเลย ก็รู้สึกว่าดีตาหายเจ็บอะค่ะ มองอะไรชัดขึ้น ปกติน้ำตาจะไหลวันที่โอนเงินให้ค่ายาจะมองไม่เห็นเลย
ทานกี่เม็ดคะ
เช้า2เย็น2พอตกเย็นมาตาก็แห้งก็ดี ดีมาจากนั้นยังไปบอกน้องเลยว่าดีขึ้นนะเขาบอกดีขึ้นก็สั่งสิ ทานให้ตลอดเลย ดีตั้งแต่วันแรกอะค่ะ3 กล่องนี่ก็ดีขึ้นมากเลยอะรู้สึกว่าเหมือนมันจะหายแล้วอะก็อยากทานไปอีกสักพักหนึ่ง
คือตอนนี้ความรู้สึกของเรานี่คือหายแล้ว
แต่ว่าอยากให้มันหายดีแบบ ขาดลอยไปเลยก็จะทานต่อไปอีกสักพักหนึ่งอะมันก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอกแต่ว่าราคาตาเรามันจะแพงกว่า
คนถ้าบางคนที่เขายังลังเลหรือเขาไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าเราโม้เป็นตัวแทนเป็นนายหน้าขายอะไร
เราห่วงสุขภาพไว้ก่อนใช่ไหมเราเอาดวงตาเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมเราเอาดวงตาเราปลอดภัยไว้ก่อน เรื่องเงินทองน่ะไม่เท่าไม่ใช่ไหมตราบใดที่เรายังหาได้น่ะ
ใช่ค่ะคุณพี่พูดถูกมาก
ใช่จริงๆตราบใดที่เงินทองนี่เรายังโอกาสที่เรายังหาได้แต่ดวงตานี่มันจะไม่ได้แล้วเราจะหาแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้แล้วถ้าเราสูญเสียไปเนี่ย
ใช่ค่ะ
คือเหมือนกับสนิทเลยอยู่ในโลกมืด
มีอาการปวดตาแล้วก็แสบตาน้ำตาไหลตลอดค่ะแล้วก็เวลานั่งรถอย่างนี้โดนลมก็น้ำตาก็จะไหลแล้ว ในตาของป้าก็จะเคืองมากเลยค่ะมันจะแดงสองข้างเลยค่ะพอไปทานวันแรกก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเคืองพอ วันที่สองก็รู้สึกน้ำตาไม่มี น้ำตาไม่ไหลหยุดไหลก็ดีขึ้นทุกวันนี้ก็ไปไหนมาไหนก็คือ มันไม่ปวดเหมือนแต่ก่อนดีใจมากที่ได้มาเจอตัวนี้เป็นนับว่าเป็นบุญของ
อายุ 82 เป็นต้อกระจกถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บๆคันๆน่ะมันมีการเคืองแล้วก็ถ้าใส่แว่นมันก็ช่วยได้นิดหน่อยแต่มันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่แต่พอมาทานนี้ก็คือได้ผล ได้ผลดีอันนี้แค่ได้2 เดือนนี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วก็คือ มันจะสว่าง มันจะไม่เป็นหมอก มันจะคือว่าได้แสงสว่างขึ้นเยอะ คือเรียกว่าดี ได้ผลดีมากๆ เลยจ้ะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ คุณแม่บอกว่าอยากจะไปตัดแว่นนะคะ ใช่ไหมคะ
จ้ะ
ค่ะ
แต่อยากจะไปตัดแว่น แต่พอไปตรวจแล้วเขาบอกว่าตัดไม่ได้แล้ว มันหมด
สายตา
หมดสายตา ท่านไม่สามารถจะตัดได้ มานั่งคุยกับปรึกษาลูกๆ หลานๆ
ค่ะ
หลานลูกก็บอกว่าก็ไปได้ตัวยาอันนี้มาก็เอาเบอร์มาให้ มั่นใจมากเลยค่ะ
ค่ะ
ทานแล้วได้ปลอดภัยมาก คือว่ามันจะเกี่ยวกับว่าความดันด้วย ความดันสูงนะ แต่แล้วรู้สึกว่าทานมันก็จะดีขึ้น คือมันจะไม่ปวดกระบอกตาอะไรแบบเนี้ย
ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบ 20 ปีแล้ว ก็มีใยในดวงตา ตาฝ้าฟาง มองไม่ค่อยเห็น ขับรถไม่ได้ ก็ใยมันก็หายไปนะฮะ
ค่ะ
แล้วตาฝ้ามันก็หายไป ก็ขับรถได้ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณพ่อก็ทานดีคอนแทคไปแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้น มองแจ่มชัดขึ้นนะคะ ใยที่เป็นอยู่ก็หายไปนะคะ คุณพ่อ
ครับ หายครับหายหมด
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคอย่างไรบ้างคะ
ก็รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ ก็สบายดี ขับรถกลางคืนก็ได้ ตาก็สว่างดีแล้วครับ ก็ไม่มีแพ้แสงอะไรแล้วครับ
ดีคอนแทคนะคะ จัดจำหน่ายมาแล้วกว่า 13 ปีค่ะ มี อย. รับรองถูกต้องค่ะ และดีคอนแทคนะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ทั้งหมด 10 ชนิดด้วยกันค่ะ ที่รวมกันนะคะ ในการช่วยบำรุงสายตาประกอบไปด้วยนะคะ สารสกัดจากเบต้ากลูแคนจากยีสต์ค่ะ สารสกัดจากเบต้าแคโรทีน สารสกัดจากบลูเบอรี่ สารสกัดจากบิลเบอรี่ สารสกัดจากแคนเบอรี่นะคะ มีกรดแอสคอร์บิกค่ะ มีวิตามิน A มีวิตามิน B มีใบบัวบก และสารสกัดจากดอกดาวเรืองค่ะ เห็นไหมคะว่าฟังชื่อมาทั้ง 10 ชนิดค่ะ เป็นตัวช่วยที่บำรุงสายตาโดยตรงค่ะ หากท่านใดนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับสายตาอยู่ค่ะ ตอนนี้นะคะ บริษัทกำลังจัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่เลยค่ะ ก่อนปรับราคาขึ้นนะคะ สนใจโทรมาสอบถามสั่งซื้อนะคะ ได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ